สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับประเด็นในคลิปนี้จะมาพูดถึงแม่น้องชมพู่และน้าแต่ ที่ดูเหมือนว่าจะโกรธจัด จะไม่ยอมอยู่เฉยๆแล้ว จัดหนักจัดเต็ม โดยสองพี่น้องรวมพลังกันออกมาแฉ หลังจากที่สองพี่น้องซุ่มดูอยู่นาน เตรียมแผนการใช้ความนิ่ง สยบความเคลื่อนไหว จัดหนักจัดเต็มมาหลายวัน เอาเป็นว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น เชิญรับชมรับฟังกันเลยค่ะ มาที่แม่น้องชมพู่กันก่อนนะคะ แม่น้องชมพู่ได้มีการโพสต์ข้อความแต่เช้าเลยนะคะวันนี้ หลังจากที่ได้ซุ่มดูน้องแต่อยู่นาน ในการจัดกับพวก เอฟ ซี ของลุงพลกับป้าแตนนะคะ แม่น้องชมพู่วันนี้ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความลงในกลุ่มของกลุ่มคนรักพ่อแม่น้องชมพู่ ได้มีการโพสต์ข้อความว่า ถ้ารู้อะไรไม่จริงก็อย่าปวดเลยนะคะ ขอร้องล่ะ ขอให้พวกเราได้มีชีวิตที่สงบสุขบ้าง ที่เงียบไม่ใช่ไม่รู้ ไม่เห็นอะไร แค่เราไม่อยากสู้ศึกน้ำลาย มันเปล่าประโยชน์ มีคนบางคนบอกรู้ผล ดี เอ็น เอ อย่าลืมคำพูดที่ว่า ถึงคุณจะไม่เห็น แต่เราเห็น เราจะไม่ไปไหน เรามองคุณอยู่นะคะ ทันทีที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ทางฝั่ง เอฟ ซี ของแม่น้องชมพู่ได้มาตอบกับข้อความ ได้บอกว่า เมื่อก่อนไม่รู้เลยว่า จะมีการปั่นกัน คิดเสมอว่า อยู่กลุ่มเดียวกัน ต้องพวกเดียวกัน และคิดเหมือนกัน เวลาคุยอะไรทางแชท จึงไม่ติดใจใคร แต่ระยะหลัง มีการโยนหินถามทางบ้าง ตั้งประเด็นบ้าง ในเรื่องส่วนตัวของสมาชิก พยายามจะบอกเขาว่า เรื่องส่วนตัวของใคร เราไม่อยากรับรู้ อยากรู้อย่างเดียวก็คือ ตำรวจจะจับวันไหน แต่ก็ยังสงสัย ปั่นกันไปปั่นกันมา ให้คนปวดหัว ให้ข้อมูลอันเป็นเท็จ จนคนอาจหลงเชื่อ ทำไปเพื่ออะไร วิเคราะห์แล้ว ไม่ต่างจากคนโรคจิต ที่ชอบสนุก ให้คนเขาเดือดร้อน อยู่ไม่เป็นสุขกัน หรือไม่ก็มีอะไรแอบแฝงที่เราไม่รู้เลย บางทีอยากจะบล็อกคนมาแนวนี้ให้หมด แต่ก็รักษามารยาท คุยมาก็คุยได้ แต่ต้องระวังการพาดพิง ยังรักษาน้ำใจกัน ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้แม่ชมพู่ คุณตา คุณยาย กระแตนะคะ ใครได้ดูวีดิทัศน์ที่ฉายในวันที่ผบตรแถลงข่าว วันที่สองตุลาคม น่าจะเข้าใจดีว่า ตำรวจให้กำลังใจพ่อแม่น้องชมพู่ สู้ๆค่ะ เราจะรอวันนั้นไปด้วยกัน สู้ๆนะคะ แม่อดทนไว้ ทำใจให้สงบ อย่าไปใส่ใจกับเสียง และคำพูดของคนเหล่านั้น ในเวลานี้นิ่งๆไว้ดีที่สุดแล้วค่ะแม่ สังคมปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนไป ใจคนมันก็เปลี่ยน หนึ่ง ไม่นับญาติ ไม่สนใจไม่ใส่ใจ สอง ไม่รู้จักบุญคุณคน สาม เห็นแก่ตัวแก่ตัวเองเป็นหลัก รักและเห็นใจแม่และครอบครัว ทั้งตายายน้าแต่น้าเสริมน้าตาย ขอเป็นกำลังใจให้แม่สู้ๆนะคะ วันที่ผบตรแถลง คนทั้งโลกรู้ว่ามีบางจำพวก ส่วนน้อยที่เป็นติ่ง ท่านรองแต้มคำพูดยิ่งชัดเจน ขนาดช่องใหญ่ยังแบนมัน สู้ๆแม่ และเรื่อง ดี เอ็น เอ ไม่อย่างที่มันคิด ท่านรองแต้มพูดชัดสุด สู้ๆค่ะ ไม่ได้ยุแย่ให้ไปทะ แต่อยากให้แม่น้องชมพู่ออกมากระตุกเป็นในๆว่า เรายังอยู่ดูความเต้นของพวกคุณ ที่ปั้นเรื่องมาเป็นวันๆ เพื่อเพิ่มยอดวิว วันไหนคุณดวงตก คุณจะหมดโอกาสแก้ตัว สู้ๆไปด้วยกัน กลุ่มคนรักแม่น้องชมพู่ มาที่ฝั่งน้องชายนะแต่ก็ได้มีการโพสต์ข้อความ ทันทีที่พี่สาวได้โพสต์นะแต่ได้มีการโพสต์ข้อความทันทีเลย โดยได้บอกว่า ทำอะไรไว้คุณต้องรับกรรม นานแค่ไหนก็จะรอ ขอบคุณในความหวังดีที่ให้อยู่เงียบๆ เรายอมพวกมันมานานแล้ว ผมจะแจ้งข้อหามันทุกตัว เรื่องความคืบหน้าทางคดี ใครจะมารู้ดีเท่าผู้เสียหาย อย่าไปหาสร้างเรื่อง อย่าได้กลัวความจริงครับ เราเงียบมา สี่ถึงห้า เดือนแล้ว มันแค่จุดเริ่มต้นเอง โอ้โห งานนี้นะคะ ถือว่าน้าแต่กับแม่น้องชมพู่เอาจริงแล้ว เอฟ ซี ลุงพลเตรียมตัวกันให้ดีนะคะ ทั้งยูทูบเบอร์ ทั้ง เอฟ ซี ทั้งเพจดัง คนที่อยู่ใกล้ลุงพล ขอให้เตรียมตัวรับมือกันให้ดีนะคะ ทันทีที่โพสต์ของน้าแต่ได้มีการโพสต์ออกไป ทางฝั่ง เอฟ ซี ของน้าแต่ เอฟ ซี มากเยอะมากทีเดียวนะคะ ได้มีการมาตอบกลับโพสต์นี้ ทันทีเลยค่ะ โดยตอบกลับว่า ยิ่งเงียบยิ่งทำให้พวกมันได้ใจ ให้ข่าวปลอมๆออกมาเรื่อยๆ ไม่เกรงกลัว ยิ่งจะหนักขึ้นค่ะ จัดไปให้หนักเลยค่ะ คนแบบนี้ปล่อยไม่ได้ พวกเพจ หรือสื่อที่ไม่มีคุณธรรม จะเอาแต่ยอดวิว อยากให้พูดถึงเรื่องใครทำน้องบ้าง นิดๆหน่อยๆ ให้คนร้ายมันเสียวเล่น จัดค่ะนะแต่ จัดเอาความรู้ความสามารถ ที่ร่ำเรียนมา ออกมาปกป้องพ่อแม่ และพี่นุชของตัวเอง ใครมาบอกให้เงียบ คือมีเจตนาแฝงค่ะ ตอนนี้ท่านนาแต่มีหลักฐาน ขอให้ทยอยดำเนินการไป ถ้ามีคดีไหน ผลออกมาทางเราได้เปรียบ เชื่อว่าอาจจะปามคนบางคนบางกลุ่มได้ สิ่งที่ปล่อยทำให้ผู้ไม่หวังดีกำเริบ เพราะฉะนั้น ฟ้องฟ้องทุกคอมเมนต์และ เอาให้จริง เอาให้จังจัดหนักและจัดเต็ม อย่าปล่อยไว้แม้แต่ผู้เดียว มิฉะนั้น คุณจะโดนด่าโดนประณาม และเขาจะไม่เกรงใจ ไม่ยำเกรง เราต้องฟ้องให้หมด สู้ๆเขาบ้าง เงียบมากไปก็ไม่ดีนะพวกเรา พวกชอบทำลาย จัดหนักๆเลยนะแต่ ปล่อยมานานแล้ว เอาให้เข็ด อย่ายอมเป็นเหยื่อให้เขา ไล่เราอยู่ฝ่ายเดียวนะ พวกมันหมาหมู่ ผ่านฝูงหมา ระวังมันกัด กัดที่แจ้งพร้อมหลักฐาน ถูกที่สุด สู้ๆนะคะนะแต่ เข้าใจว่าถ้าเขียนบทวิเคราะห์ทางคดี อาจจะไปกระทบกับการทำคดีของตำรวจ แต่เราก็มีสิทธิ์ที่จะพูดถึงไทม์ไลน์และความบริสุทธิ์ของตัวเองไม่ใช่หรอ เอาแบบให้เห็นแจ้งว่ามันเป็นไปไม่ได้ ที่จะเป็นคนร้าย บางคนมันยังไม่ได้ฟัง เชื่อคนบอกต่อว่าลุงเป็นคนดี แล้วก็ด่าฝ่ายแม่เลย นะแต่หานิทานมาเล่าให้ฟังหน่อยนะคะ นกน้อยบินเข้าเมือง มาที่เพจดังเพจอย่าหาทำ วี สอง นะคะ ได้มีการโพสต์ข้อความเมื่อเช้านี้ หลังจากไม่ได้มีการโพสต์มาหนึ่งวันนะคะ วันนี้ก็โพสต์ว่า เราจะอ่านให้ท่านผู้ฟังฟังด้วยความสุภาพนะคะ เราจะไม่มีคำพูดที่หยาบคาย จะแปลงจากความหยาบคายของเพจดังให้เป็นคำที่สุภาพ เพื่อที่จะให้ช่องของเรานะ อยู่กับท่านผู้ชมได้นานๆนะคะ รอใบแจ้งความมานานล่ะ นานเกินไปสำหรับคนเก่งแต่ปาก สงครามน้ำลาย เห็นมีแต่พวกคุณ ที่เริ่มออกมาเห่าผ่านสื่อ ก็ไปโทษสื่อว่าทำพวกคุณพัง พวกคุณเคยโทษตัวเองบ้างไหม แม่สา ลูกตายหาเคยโทษตัวเองบ้างป่ะ มีวันไหนบ้างที่ไม่อยากจะผูกคอตายตามลูกไป ฮัลโหล พวกคุณเองก็โพสต์รูปลูกหลาน หากินไม่ใช่หรือ ไงล่ะแม่สา ก็ทำพร่ำเพ้อคิดถึงลูกหน้าเฟซ เสียเวลาเปล่าประโยชน์ ไม่ทราบว่า ตอนลูกเสีย คุณเผามือถือให้คนตายด้วยไหม เพื่อมันจะเห็นว่าพวกคุณโหยหาความคิดถึง สตินะ อย่าดัดจริตกันทั้งตระกูล เรื่องที่คุณมั่นใจว่า คดีมีความคืบหน้า คิดว่าที่ผมด่าคุณทุกวัน ไม่รู้ด้วยจริงดิ อย่ามั่นหน้าบอกเลย พวกคุณอาจจะสะใจ ถ้าผลคดีมันออกมาตามที่พวกคุณรู้ แต่อย่าลืมว่าถ้าคนที่ไม่ได้ทำแล้วโดนจับ มันจะเป็นตาบาปพวกคุณไปจนตาย ฝากให้พวกคุณคิด ตัวแปรสำคัญอย่างพยานดารา ก็เหมือนกัน เดี๋ยวจะโดนหวดอีกครั้งนะ ว่างจัดเอาเวลาไปสั่งสอน ลูกหลานของคุณเถอะ อายุแค่นี้ ริกลิกอยากมีผัว เชื้อไม่ทิ้งแถวจริงๆ หลังจากเพจยหาธรรมได้มีการโพสต์ข้อความนี้ ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ฟังดูดีนะ โทษสื่อ เหมือนตัวเองนี้ ฮอตมากเลยนะ คุณตุ๊ตู่ ดิ้นนะช่วงนี้ ร้อนหลา นอนไม่หลับป่ะ โรคระบาดลงที่บ้านหรอ โรคอิจฉาน่ะ เห็นว่ามันพามอยู่คนเดียว หลอนยิ่งกว่าพี่เสกนะ เห็นพร่ำเพ้อกันยกใหญ่ในเฟซ กัดแขวะไปทั่ว แต่ไม่กล้าเปิดคอมเมนต์ ฮ่าฮ่าฮ่า นอนเครียดก่อนนะ นอนไปไม่งั้นล่ะ อิจฉาลุงกับป้าจริงๆ มีบ้าน มีงาน มีเงิน มีแต่คนรัก เฮ้อ กูเครียดไหม ไม่เหลืออะไรให้ต้องด่าอีกแล้ว อย่าลืมนะ นางเขียว ว่าคนในหมู่บ้าน เขาก็รู้ว่า ครอบครัวเธอทำอะไรไว้บ้าง สักวันชาวบ้านจะออกมาพูดกัน คิดหรือว่าชาวบ้านจะชอบครอบครัวเธอทุกคน ไม่รู้ ไม่มีใครดี รู้ดีเท่าเขา เพราะพาเที่ยวเองหรือเปล่าเนาะ กัด เอฟ ซี พี่สาวตัวเองยังถือว่าปกติ แต่นี่พวกคุณคุณเขากัดจิกพี่สาว พี่เขยตัวเอง ถือว่าไม่ปกติ พวกเขาต้องโตมาในสังคมแบบไหนกันเนี่ย แรงริษยา เบิร์ดคำสิเวา พั่มอย่างหนัก ติงก็อวย โอ้ยเห็นแล้วบางทีสมเพชเวทนา คำพูดที่ว่าถึงคุณจะไม่เห็นเรา แต่เราจะไม่ไปไหน เรามองคุณอยู่ หมายถึงกล้องวงจรปิดเปล่าคะ เห็นทุกอย่างทุกการกระทำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สองพี่น้องนี้เห่าเก่งแต่ในกลุ่มจริงๆ หอนหอนกันเข้าไป